สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ONE COOL Channel มาเจอกันกับรายการปลาน้อยสอยไม้น้ำนะครับผม วันนี้นะครับผม ก็จะมาแนะนำ ผลิตภัณฑ์จาก Nature Life ทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับผม เพราะว่า Nature Life ได้ออกผลิตภัณฑ์ เพิ่มขนาดมาแบบสุดคุ้มแล้วก็ราคาประหยัดมากนะครับผม วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำคร่าวๆ แล้วก็จะมาทดลองให้ดูตู้ฝั่งนี้นะครับผมว่าหลังจากผมใส่ผลิตภัณฑ์จาก Nature Life ไปแล้ว 1 อาทิตย์เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาชมกันแต่ละตัวว่า เขามีไว้ทำอะไรกันบ้างนะครับผม แต่จริงๆแล้วคลิปที่อธิบายพวกปุ๋ยไม้น้ำของ Nature Life เนี่ยผมได้ทำไว้แล้ว วันนี้ก็เลยจะคร่าวๆนะครับ อาจจะไม่ได้ลงละเอียดลึก แต่ว่าจะเน้นการทดลองในตู้นี้มากกว่านะครับผม ว่าเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็มาบอกถึงตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Nature Life นะครับ ที่ไซส์บิ๊กเบิ้มใหญ่นะครับผม ก็จะคุ้มมากๆนะครับ ก็เอา รายละเอียดของผลิตภัณฑ์ก่อนนะครับผม ก็ตัว นี้ครับผม ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ ตัวไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยครับผม ก็ขนาด 1,000 ml นะครับผม ก็ ใช้คุ้มมากๆเลยนะครับ เพราะราคาช่วงโปรโมชั่นแค่ 250 บาทเท่านั้นเองครับผม นี่ เยอะมาก แต่ถ้า หมดช่วงโปรโมชั่นหรือว่าเพราะสินค้าตรงนี้จะมี จำนวนจำกัดนะครับผม ถ้าหมดช่วงโปรโมชั่นหรือว่าช่วงนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะปรับราคาเป็น 300 บาท เป็นราคาปกติ แต่ใครได้ดูคลิปนี้อยู่ก็รีบติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ตัวนี้จะ ราคา 250 บาท ทั้งหมดเลยครับผม ยกเว้น Except BBA ตัวเดียวเท่านั้นที่ราคาไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่อง ราคาพวกนี้นะครับก็จะเท่ากันหมดเลย ตัวไซส์ใหญ่นะครับผม ตัวไซส์ใหญ่นี้ช่วงโปรโมชั่นช่วงนี้ก็จะ 250 แต่ถ้าหมดช่วงโปรไปแล้วก็จะ 300 บาทนะครับผม และก็ตัว Except BBA ตัวนี้ ไว้กำจัดตะไคร่ในตู้นะครับผม แล้วก็ช่วยให้แบคทีเรียน้ำทำงานได้ดีขึ้นนะครับผม ตัวเนี้ย ถ้าราคาปกติจะอยู่ที่ขวดละ 500 บาท ขวด 1,000 ml เลยครับ แต่ถ้าในช่วงโปรโมชั่นเนี่ย ติดต่อมาได้เลยนะครับ เหลือแค่ 400 บาท แล้วก็มีจำนวนจำกัดด้วย <laughs> ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อเอ็มเข้ามาได้เลยนะครับผม ทีนี้ก็จะแนะนำคร่าวๆ ก็เคยทำไปแล้วอะครับ คลิปของแนะนำผลิตภัณฑ์ของ Nature Life ก็จะมาพูดคร่าวๆนะครับผม ก็ถ้าใครยังไม่เคยรู้จักไม้น้ำหรือว่าตั้งตู้ไม้น้ำก็เริ่มกันตั้งแต่ตั้งตู้เลยนะครับผม การตั้งตู้ไม้น้ำอันดับแรกเราต้องมี แบคทีเรีย เป็นแบคทีเรียผงไว้รองก้นตู้นะครับผมก็จะใช้ตัวนี้เลย แบคพัดของ Nature Life นะครับผมไว้รองก้นตู้ โรย ทั้งบนทั้งล่างและของหินพมิตรแต่ก็ไม่ต้องเยอะเกินไปนะครับ ถ้าเยอะเกินไปจะเกิดแบคทีเรียบูมได้ นะครับ แต่ก็มีวิธีแก้ นะครับผมก็ตัวนี้ก็ใช้ได้แต่ก็อย่าใช้ให้เยอะเกินไปนะครับผมก็โรยพอประมาณ แล้วก็ที่ใส่คู่กันที่พร้อมๆกันก็เป็น ตัว Performer นะครับ ตัวนี้ครับ
Nope.
จะเป็นปุ๋ยตั้งต้นนะครับ ปุ๋ยตั้งต้น ปุ๋ยที่เริ่มตั้งตู้ไม้น้ำก็จะใส่ตัวเนี้ย เริ่มต้นไว้อยู่ด้วยกันอยู่ด้านล่างตู้ ก่อนที่เราจะวางหินพมิตรขึ้นมาแต่ละชั้นเนี่ยตู้ใช่ไหมสองตัวเนี้ย ก็จะอยู่ ใต้พวกเนี้ยชั้นล่างสุดเลย นะครับผม ทีละ step นะครับผม หลังจากที่เราใช้แบคทีเรียรองพื้นและก็ปุ๋ย Performer เริ่มตั้งตู้ไม้น้ำของเรา ในเมื่อเราตกแต่ง layout ทั้งหมดลงไม้น้ำทั้งหมด ติดตั้งไฟกรองอุปกรณ์ต่างๆรอบข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อเราเติมน้ำเสร็จเราก็ต้องใส่ตัวนี้ช่วยด้วยนะครับผมก็จะเป็นตัว Cofusion คู่กับ Accept BBA ครับผม2ตัว ผมจะใส่คู่กันตลอดนะครับ ตัว Cofusion ก็จะเป็นแบคทีเรียน้ำนะครับผมก็จะช่วยในการย่อยสลาย สิ่งสกปรกต่างๆที่อยู่ในตู้ของเราได้ดีนะครับ และตัว Accept BBA ก็จะช่วย ทำให้ส่งเสริมให้ตัว Cofusion ทำงานได้ดียิ่งขึ้น และที่สำคัญยังช่วยกำจัดตะไคร่น้ำด้วยนะครับผม โดยทั้งหมดเนี่ย 15 หยดต่อน้ำ 20 ลิตรทั้งหมดเลย แต่ตัวเนี้ยถ้าใส่ 15 หยดต่อน้ำ 20 ลิตรใส่ได้ครับ แต่ไว้กำจัดตะไคร่น้ำมันอาจจะมีผลต่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในตู้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ตั้งใจจะกำจัดตะไคร่น้ำก็ไม่จำเป็นต้องใส่ถึงขนาดนั้นนะครับผม ใส่แค่นิดหน่อยก็พอนะครับ ในเมื่อเราตั้งตู้ไม้น้ำมาครบ1เดือนแล้ว ปุ๋ยที่อยู่ในดินของเราเนี่ยอาจจะลดน้อยถอยลงหรือหมดไปได้นะครับ ก็เราก็ต้องมาเสริมกันหน่อย ก็จะมี เฟอร์เอ็กทีฟและ Red Plus ก็ขั้นตอนในการฝังไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวผมจะลองฝังให้ดูในตู้นี้ด้วย เพราะตู้นี้เคยฝังไปแล้ว ตัวเขียวเคยฝังไปแล้ว เดี๋ยวจะมาฝังตัวแดงให้ดูในตู้นี้นะครับผม แล้วก็หลังจากทุกครั้งที่เราถ่ายน้ำลดลงประมาณ 20-30% แล้วแต่ตู้ของเพื่อนๆนะครับผม ก็เราต้องมาเติม Cofusion และ Accept BBA นะครับผม อันเนี้ยผมจะใช้ตลอดเลย ก็ตู้ของผมทั้ง 2-3 ตู้เนี่ยครับ จะล้างทุกอาทิตย์ ก็คือล้างในที่นี้ก็คือล้างทำความสะอาดนิดหน่อยแล้วก็ถ่ายน้ำออกแล้วก็เติมตัวเนี้ยตลอดเลยนะครับผมทุกอาทิตย์ มันก็จะทำให้ตู้เราเนี่ยระบบเซตได้ดี เมื่อตั้งตู้ครบ 1 เดือนฝังปุ๋ย 2 ตัว เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ปุ๋ยฝังก็ต้องใส่ปุ๋ยน้ำด้วย 1 เดือน เราใส่นีโอได้นะครับผม พอเป็นปุ๋ยธาตุหลักจะประกอบไปด้วยไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะครับผม เมื่อผ่าน 3 เดือนไปแล้วก็ให้ใส่ Trinity ได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่ควบคู่กันไป เมื่อตั้งตู้ไม้น้ำครบ 3 เดือนเราก็ใส่ Trinity ไปแล้ว ทีนี้ยังมีปุ๋ยธาตุรองอีก 2 ตัวนะครับ ก็คือ Malphius และ Angel Brown นะครับผม ตัวเนี้ยใส่คู่กันไปได้เลยนะครับ ก็ปริมาณก็เหมือนเดิมนะครับผม 15 หยดต่อน้ำ 20 ลิตร แล้วก็ต้องเป็นตู้ที่ตั้งเกิน 3 เดือนขึ้นไปแล้วนะครับผม ตัว Malphius ที่มีธาตุเหล็ก แมกนีเซียม ทองแดงเข้าไปได้นะครับผม แล้วก็ต่อด้วย Angel Brown ที่ป้องกันไม่ให้ขาดเป็นรูนะครับ พวกไม้น้ำของเราจะได้สวยงามยิ่งขึ้นครับผม เพื่อนๆ เมื่อตู้ไม้น้ำตั้งเกิน 3 เดือนไปแล้วเนี่ย นี่คือตัวที่จะต้องฝังลงไปในดินเพื่อเพิ่มแบคทีเรียของเราก็คือ New Bac นะครับผม ก็เผื่อแบคทีเรียของเราล้มหายตายจากหรือว่าลดน้อยถอยลงนะครับ เราก็ฝังตัวนี้ไปได้เลย ก็มาดูตัวสุดท้ายก็คือไคติน ตัวเนี้ยต้องใส่ไม่เยอะเพราะตัวของเขาจะไปจับตะกอนสารลอยต่างๆให้ตกลงก็จริง แต่เขาก็จะไปจับเหงือกกุ้งเหงือกปลาต่างๆด้วย เหมาะสำหรับตู้ที่เพิ่งตั้งใหม่ แล้วก็น้ำขุ่นและยังไม่มีสิ่งมีชีวิตภายในตู้นะครับ ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับผม ก็จะทำให้น้ำใสไวขึ้นนะครับผม ก็มารู้จักกับผลิตภัณฑ์ของ Nature Life ไปครบทุกตัวแล้วนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองมาใส่ตู้ใบนี้ให้ดู เดี๋ยวผมจะถ่ายก่อน ก็คืออาทิตย์เนี้ยวันเนี้ยถ่ายก่อน แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์เว้นไปอีก7วัน เดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้ดูว่าพัฒนาการของตู้เป็นยังไงนะครับผม นี่คือตู้ที่ ก่อนที่เราจะ ใส่ผลิตภัณฑ์ Nature Life ลงไปนะครับผม การเติบโตอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราอาจจะมาดูกันอีกทีว่า อีก1อาทิตย์จะเป็นยังไงนะครับผม เมื่อเราทำการถ่ายน้ำออก เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ได้ทำความสะอาดตู้และอะไรเสร็จเรียบร้อยถ่ายน้ำออกแล้วทีนี้เราก็ต้องเอาน้ำใส่คืนลงไปก่อนนะครับผม ก็สำหรับทำความสะอาดตู้เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกย่อยไปอีกทีนะครับ ก็เติมน้ำเลย ในระดับที่เราต้องการนะครับ เมื่อเติมน้ำเสร็จ เราก็ต้องเติมแบคทีเรียน้ำและคาร์บอนน้ำลงไปนะครับ ก็คือตัว Cofusion และ XBBA นะครับ ตัวเนี้ย ก็ เติมโดยประมาณเหมือนกันนะครับผม จริงๆแล้วก็เติม ตวงกับฝาได้นะครับผม ตัวนี้อย่าใส่เยอะเกินไปนะครับ มีผลต่อสิ่งมีชีวิตในตู้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ฝัง ตัว Red Plus นะครับ ปุ๋ยไม้แดง ในตู้เดี๋ยวผมจะทดลองฝังแค่2ก้อนก่อนนะครับ นะครับผม หยิบปุ๋ยขึ้นมานะครับ แล้วก็ หาไปที่ที่ว่างๆหน่อยนะครับ จะได้ไม่มีผลต่อ ผมจะดูล่างๆให้มันแบบ ไม่ตรงกับรากไม้เท่าไหร่ เดี๋ยวจะมีปัญหา เรียบร้อยนะครับ สำหรับวันที่2 ฝังปุ๋ย ทีนี้ก็มาถึง วันที่3นะครับ ก็จะใส่ Neo และ Trinity ลงไปนะครับผม ผมใส่โดยประมาณอยู่แล้วนะครับ ไม่เยอะครับ จริงๆตู้ 24 ก็เราจะตวงกับฝานี่ก็ได้นะครับ ก็คือ1ฝาตู้ 24 โอเคเลย แล้วผมก็ประมาณนี้ได้เลย ครับ เรียบร้อยครับ วันที่ 3 มาถึงวันที่ 4 นะครับผม เราก็ใช้ปุ๋ยธาตุรองทั้งมอร์เฟียสและเอ็งเจิลบราวน์นะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ ใส่ไม่เยอะ จะตวงกับฝาก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวก เรียบร้อยนะครับผม ตบมือทีนึง ข้ามมา1อาทิตย์เลยนะครับผม <laughs>
Nope.
มาลองดูกันนะครับว่า ไม้น้ำในตู้ไม้น้ำของเราเนี่ย หลังจากได้รับผลิตภัณฑ์จาก Nature Life ไป เกือบครบทุกตัวเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ดูกันเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาชมตู้ที่ ผ่านการใส่ผลิตภัณฑ์จาก Nature Life ไป 1 อาทิตย์นะครับผม เป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยนะครับ ดูความหนาแน่น โอ้โห แค่1อาทิตย์นะครับผม บรรดาแม่น้ำแตกยอดแบบ กระจุยกระจายนะครับผม เยอะมากครับ เป็นไงบ้างครับผม หลังจากผ่านไป1อาทิตย์ แล้วผมก็ได้ใส่ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับผมของ Nature Life นะครับผม ก็ทำให้ตู้ผมเป็นแบบนี้เลยนะครับผม อุตส่าห์อดใจไว้ไม่ตกแต่งนะฮะ เพื่อจะถ่ายคลิปนะครับ ก็คือให้เห็น การเจริญเติบโต1อาทิตย์ได้อย่างชัดเจนนะครับผมว่าโตไวแค่ไหนนะครับ แล้วก็สวยงามขนาดไหนนะครับผม สีชัดเจนแล้วก็โตไวขึ้นนะครับผม มันเยี่ยมมากๆเลย ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์จาก Nature Life ด้วยนะครับผม ขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับสำหรับสินค้าเจ้าอื่นสามารถเข้าเป็นสปอนเซอร์ได้นะครับผม <laughs> สนับสนุนกันได้นะครับ ผมก็จะมาทำคลิปให้ประมาณอย่างนี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์จาก Nature Life อีกครั้งนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปต่อไปจะไป ดูอะไรหรือว่ามีสปอนเซอร์เจ้าไหนเข้ามาอีกก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ONE COOL Channel ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากรายการปลาน้อยสอยไม้น้ำรายการนี้เอาไว้ด้วยนะครับผมก็ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากแชร์ให้สำหรับผู้ที่อยากเลี้ยงตู้ไม้น้ำด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปสนับสนุนกันได้นะครับผมของใน ถ้าประเภทไม้น้ำก็ใน Shopee ได้เลยนะครับ หรือติดต่อผ่านเพจปลาน้อยสอยไม้น้ำทาง Facebook ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ Nature Life เอ็มก็จำหน่ายอยู่นะครับผมก็สามารถเข้ามาติดต่อกันได้ด้วยนะครับผม ขอให้ทุกท่านเลี้ยงไม้น้ำอย่างมีความสุขนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย